สวัสดีค่ะ ชาวราศีกันย์ คลิปนี้นะคะเป็นดวงการงานการเงินความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกันย์ กรอบเวลา หนึ่งถึงสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ เอ่อ ทำเป็นรายทศในให้ได้รับชมกัน เอ่อ ถี่ยิ่งขึ้นนะคะ หนึ่งถึงสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นเรื่องของการงานการเงินความรักความสัมพันธ์ไว้ให้ดูกันเป็นแนวทาง รายละเอียดของชาวราศีกันย์กดดูที่ใต้คลิปได้เลยนะคะ พิมพ์รายละ เอ่อ พิมพ์รายละเอียดไว้ให้หมดแล้วนะคะ มาเริ่มที่ การงานการเงินกันก่อน หนึ่งถึงสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ การงานก่อนก็แล้วกัน งานชาวราศีกันย์ สิบ วันนั้นจะเป็นอย่างไรบ้าง เป็นต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เลยทีเดียวค่ะ โอ้ ไพ่ออกมาดีนะคะ เอ่อ อาจจะไม่โดดเด่นมากนะ ไม่ถึงกับว่า โอ้ย อันนั้นก็สำเร็จ อันนี้ก็สำเร็จ แต่ว่าความทุ่มเทของคุณ ความขยันขันแข็งนะคะ ความเอาจริง เอาจัง ความกระตือรือร้นในเรื่องการงานของชาวราศีกันย์ จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดี อาจจะมีล่าช้าบ้าง มีนิ่งๆบ้างนะคะ มันเหมือนกับว่าอาจจะต้องได้อดทนรอบางสิ่งบางอย่าง รอความสำเร็จบางอย่างนะคะ ซึ่งอาจจะ เอ่อ ทำให้ชาวราศีกันย์ <laughs> มีเซ็งๆ เบื่อๆ เล็กน้อย แต่ว่ามันเป็นแค่อารมณ์ความรู้สึก มันไม่ใช่อุปสรรคจริงๆ คุณต้องบริหารจัดการเวลาให้ดี ทำอะไรต้องมีการพูดคุยประชุมปรึกษาหารือนะคะ กับหุ้นส่วนกับลูกน้องนะ กับ เอ่อ เพื่อนร่วมงาน คือมันต้องมีการพูดคุยกัน ไปติดต่อประสานงานกันสม่ำเสมอ มันถึงจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมัน มัน มันเร็วขึ้นนะคะ แล้วคุณเองคุณยังต้องกระตือรือร้น แล้วก็อาจจะต้องมีการศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม ต้องใช้ความพยายามมากหน่อย แต่ว่าทุกอย่างไปได้ดีแน่นอนนะคะ ชาวราศีกันย์ไม่ต้องกังวลใจ อาจจะมีเรื่องของการเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้อง เดินทางติดต่อประสานงาน อาจจะมีการประชุมปรึกษาหารืองานสัมมนาอบรมต่างๆ ค่อนข้างที่จะ ชุกหน่อยนะ แต่ก็ถือว่าทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดี <coughs> ชาวราศีกันย์ท่านไหนที่ต้องนำเสนอผลงานก็จะโดดเด่นนะคะ ขอให้มั่นอกมั่นใจในตัวเอง ใส่ความกระตือรือร้นออกไปเยอะๆ แล้วก็พยายามทำอะไรในแง่มุมในในเชิงรุกอะค่ะนะ ต้องอาจจะต้องวิ่งเต้นเดินทางทำนู่นทำนี่นะคะ ก็เอ่อเหนื่อยหน่อย แต่ว่า <laughs> ก็มีโอกาสประสบความสำเร็จ ราบรื่นค่ะ ราบรื่น มาดูการเงิน การเงิน อ่า เปิดมาสามใบยังดี การเงินก็ดีค่ะชาวราศีกันย์ เงินคุณยังมีความมั่นคงดีอยู่ ราบรื่นนะคะ เงินยังได้รับตามสมควรที่จะได้รับ เป็นเงินที่มาจากการทำงาน เป็นผลจากการทุ่มเทอย่างหนักของชาวราศีกันย์ ทำเยอะได้เยอะนะคะ ในขณะเดียวกันไพ่โดดเด่นมากในเรื่องของการที่คุณมีโอกาสได้รับความช่วยเหลือ จากผู้ใหญ่ จากคนรอบข้าง มันเหมือนกับว่าถ้าสมมติมันจะมีรายจ่ายสักอย่าง ซึ่งมัน ซึ่งมันเยอะ ซึ่งบางทีคุณจะจ่ายในจ่ายในเรื่องไม่ค่อยจำเป็น งานเลี้ยงงานปาร์ตี้งานสังสรรค์ออกงานสังคมนะคะ มีการพบปะเพื่อนฝูงพบปะ เยอะหน่อยนะ ก็อาจจะมีรายจ่ายเยอะบางท่านมีปัญหา อาจจะต้องหมุนเงินหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็มีผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ มีผู้หลักผู้ใหญ่ มีคนรอบข้างนะคะ มีแต่คนอยากจะช่วยนะ พูดอะไรไปใครก็อยากช่วยว่าอย่างนั้นเลย เอาเป็นว่าไม่เดือดร้อนนะคะ เงินยังไปได้ด้วยดี คล่องตัวในระดับหนึ่ง หรือแม้กระทั่งเดือดร้อนยังไงคุณมีทางหามาได้ ชาวราศีกันย์ เงินดีนะคะ งานก็ดี มันไม่ถึงกระโดดเด่นแบบเกรด A แต่ว่ามันก็ยังอยู่ในช่วง B B บวกนะคะ ถือว่าสบายๆ ไม่ต้องไปกังวลค่ะนะ มาดูความรักกัน <coughs> คนโสดราศีกันย์ ต้องขออภัย วันนี้พอดีแม่หมอพูดเยอะ พูดเยอะก็จะ ระคายคอเยอะหน่อย ความรักคนโสดราศีกันย์ หนึ่งถึงสิบ มกราคมเป็นอย่างไรบ้าง หนึ่งถึงสิบ มกราคม มีไพ่บุคคลขึ้นมาเยอะ นั่นหมายความว่าบางทีอาจจะมี มีคนเข้ามาเนาะ ทางสายงานนะ ในช่วงของการเดินทางติดต่อประสานงานหรือเดินทางด้วยเรื่องงาน แต่มันยังไม่คืบหน้าค่ะ คุณรู้สึกเหนื่อย คนโสดราศีกันย์ เหนื่อย อยากอยู่เฉยๆ อยากอยู่นิ่งๆ โลกส่วนตัวสูงมาก มีคนมาชอบ มีคนอยากคุย คุณก็ไม่ใช่เล่นตัวนะ ชาวราศีกันย์คุณไม่ได้เล่นตัว แต่คุณไม่สนใจจริงๆ คุณรู้สึกว่า เอ้ย ฉันอยากอยู่แบบนี้ ฉันยังเหนื่อยนะ ขอฟื้นตัวหน่อย เยียวยาหัวใจตัวเอง เหนื่อยกาย เหนื่อยใจมานานนะคะ ตลอดปี หกสาม นะ พอช่วงเนี้ย ขออยู่กับตัวเองนะ อย่าทำในสิ่งที่ตัวเองอยากจะทำนะ โฟกัสในเรื่องของการทำมาหากินนะ ใครเข้ามาคุยไม่ได้ปิดกั้นนะ แต่ว่าก็ให้ได้แค่เพื่อน จะสถานจะเลื่อนสถานะมากกว่านั้น ยังไม่โอเค นะ มองว่าคุณชอบที่ใช้ชีวิตอยู่แบบนี้ก่อน นะ มีความเป็นตัวของตัวเอง อยู่กับตัวเอง สงบสงบสันโดษมากสุดก็ไปเที่ยวกับเพื่อน ปาร์ตี้สังสรรค์กับเพื่อนก็แค่นั้นเองนะคะ แค่นี้ก็หมดเวลาแล้ว ไม่มีเวลาให้ใครอื่นจริงๆนะคะ เอาเป็นว่าความรักไม่คืบหน้าเนาะ คนโสดราศีกันย์ มาดูคนที่มีแฟน มีคนคบ มีคนคุย ชาวราศีกันย์ที่ เอ่อ ที่ความสัมพันธ์ดีอยู่แล้วนะคะ หนึ่งถึงสิบ มกราคมจะเป็นอย่างไรบ้าง ต้องมีอะไรต้องระมัดระวังไหม ระมัดระวังอารมณ์ของคุณเลยค่ะ ชาวราศีกันย์ คุณกับแฟนคุณนะคะ บางทีมันจะมีเรื่องไม่ได้ดั่งใจอยู่ <laughs> คือ เอ่อ หนึ่งถึงสิบ มกราคม อยากเจอ อยากพูด อยากคุย อยากใช้เวลาร่วมกัน อยากไปเที่ยวร่วมกัน ทุกสิ่งทุกอย่างมันอาจจะไม่เป็นอย่างที่เราคิด คือบางทีเราว่าง แฟนไม่ว่าง อ้าว วันว่างไม่ตรงกัน มีแนวโน้มว่าความรู้สึกคุณ คุณจะอารมณ์แบบว่าต้องมีปัญหาในการควบคุมอารมณ์ตัวเอง เวียงเวียงหน่อย อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงแล้ว อยากจะบอกว่าเอาแต่ใจตัวเอง มัน มันจะหงุดหงิดอ่ะ จริงๆมันไม่เชิงหงุดหงิด บางทีมันอ่อนไหว มันเหมือนกับเรารู้สึกว่าเราอยากให้แฟนทำแบบเนี้ย อยากให้เขาตามใจ อยากให้นู่นให้นี่นะ แล้วมัน มันไม่เป็นอย่างที่ อย่าง มันไม่เป็นอย่างที่เราคิด ชาวราศีกันหลายๆท่าน ก็เริ่มรู้สึกเหมือนกับว่ามันใช่ไหมเนี่ยนะ หนึ่งอาจจะเป็นเรื่องของการระแวงสงสัย เราอาจจะรู้สึกว่าทำไมแฟนไม่ตามใจ ทำไมแบบว่านะ จริงๆคืออารมณ์เรามัน มันเหวี่ยง มันวีนนะคะ อาจจะอยู่ในช่วงที่แบบ เหมือนกับ ติดต่อก็ไม่ได้นะ ทักหาก็ไม่คุยโน่นนี่นั่น มันอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการสื่อสาร <laughs> ติดต่อกันไม่ได้ตามใจนึก แล้วคุณก็จะโมโห โมโห แล้วก็อาจจะมีการใส่อารมณ์ ดังนั้นต้องระวังให้ดี อย่าให้บานบานปลาย ควบคุมความรู้สึกเรา คือความรู้สึกเรามันค่อนข้างที่จะอ่อนไหวอะค่ะ ไม่ว่าแฟนทำอะไรมันก็กระทบจิตใจเราหมดเลยนะ ก็เลยอาจจะมีปัญหา มีปากมีเสียงกันด้วยเรื่องเล็กๆน้อยๆ แบบลิ้นกับฟันนะคะกระทบกันเรื่องเล็กๆน้อยๆ ก็อย่าให้มันบานปลาย <laughs> คือมันมีแนวโน้มบานปลายเพราะอะไร เพราะคำพูด เพราะการใส่อารมณ์ที่มันเกินเหตุของเรา ดังนั้นถ้าควบคุมตรงนี้ได้นะคะ โอ้ย ควบคุมตัวเอง โอ้ย ฉันกำลังขึ้นแล้ว อารมณ์ขึ้น อารมณ์ขึ้น ปากนี่จะไปละ เงียบ เนาะ แล้วเดี๋ยวทุกอย่างมันจะก็จะแบบว่า เออ คลี่คลายไปเองนะคะ ทีนี้สำหรับชาวราศีกันที่มีปัญหากันมาก่อนหน้า หนึ่งถึงสิบ มกราคม ปัญหาระหว่างคุณกับแฟนคุณจะดีขึ้นไหม <coughs> อาจจะไม่ดีขึ้นเท่าไหร่นะคะ อาจจะยังมีปัญหาอยู่ แต่ว่าอาถ้าสมมุติว่า เอ่อ ทะเลาะกันต่างฝ่ายต่างเย็นลงแล้วนะ อาจจะมีจังหวะดีๆได้พูดได้คุยนะคะ อาจจะได้พูดได้คุยได้ปรึกษาหารือได้ปรับความเข้าใจกันนะ แต่ว่ายังคง เอ่อ มีความสองจิตสองใจอยู่เนาะ <laughs> ว่า ว่าจะยังไงดี ใครบางคนนะคะ ยังรู้สึกว่าอาจจะรู้สึก ยังไม่อยากคุยเท่าไหร่ คุณอาจจะต้องใช้ความพยายามนะ อาจจะต้องพยายามที่จะพูดคุยพยายามที่จะปรับความเข้าใจกับแฟน ใครบางคนยังรู้สึกคืออาจจะเป็นแฟนคุณนะเนาะ คือเราเราเราอาจจะใจร้อน เรารู้สึกไม่ได้ดั่งใจ เพราะว่าต้องบอกว่าบางทีอารมณ์คุณมันจะขึ้นขึ้นลงลง อยากคุยแล้วบางทีเขาเหมือนกับ เอ๊ะ ช่วงไม่คุยกับเราเนี่ยทำไมเขาสบายสบายเขาชิวๆเขาไม่เขามีความสุขเหรอ ไม่มีเราแล้วเขามีความสุขเหรออะไรนี่ก็จะรู้สึกแบบว่าเออไม่ค่อยดีเท่าไหร่ บางทีชาวราศีกันย์บางท่านอาจจะอยู่ในช่วงของการลังเลใจ ลังเลใจว่าไอ้ด้วยปัญหาที่เกิดขึ้น จะเลิก <coughs> จะเลิกไปเลยดีไหม หรือจะกลับมา ถ้าจะไปต่อมันจะไปต่อรอดหรือเปล่า คุ้มที่จะไปต่อไหมเนี่ย อาจจะมีความลังเลใจได้นะคะ ดังนั้น หนึ่งถึงสิบ มกราคม มันเป็นช่วงเวลาสำคัญสำหรับชาวราศีกันย์ที่คุณจะต้องถามใจตัวเองให้แน่นะคะว่าคุณจะหยุดความสัมพันธ์ไว้ตรงนี้ หรือคุณจะไปต่อ ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ตัวคุณนะคะ คำตอบอยู่ที่ตัวคุณ บางทีคำตอบอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับแฟนคุณด้วยซ้ำ เพราะว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้น มันทำให้คุณรู้สึกไม่มั่นใจว่าคนคนนี้คือคนที่ใช่ ไม่มั่นใจว่ามันคุ้มค่าที่จะอดทนต่อไปหรือเปล่านะคะ ทำไมถึงบอกคำตอบอยู่ในตัวคุณ คุณต้องถามใจตัวเองก่อนว่า คุณยังต้องการเขาไหม คุณยังรักเขาหรือเปล่า มันไม่ได้มีแต่ความสุขในความสัมพันธ์ และปัญหาที่มันเกิดขึ้น บางทีคุณสองคนอาจจะคิดว่ามัน มันหนัก และมันอาจจะจบไปแล้วด้วยซ้ำ มีทั้งเดท มีทั้ง judgment ขึ้นมา <coughs> มันบ่งบอกถึงความสัมพันธ์ถ้าปรับความเข้าใจกันไว้ได้นี่ก็คือจบเลยนะ คำตอบอยู่ที่ตัวคุณนะ มันอาจจะไม่ใช่จังหวะดีๆสำหรับการพูดคุย คุณอาจจะต้องรอก่อนนะ รอจนกว่าคุณถามใจตัวเองรู้ คุณรู้คำตอบว่าคุณจะเอายังไงต่อไปแล้วก็ค่อยคุยกับเขา อย่าเพิ่งคุยโดยที่เรายังไม่นิ่ง อย่า อย่าเพิ่งคุยโดยที่เรายัง ยังประเมินความสัมพันธ์ได้ ยังไม่ได้ข้อสรุป เราต้องได้ข้อสรุปของเราก่อน เราถึงจะคุยกับเขาได้นะคะ ว่าเราต้องการอะไรยังไง ดังนั้นก็ถามใจตัวเองว่าอยากได้อะไรต้องการอะไรอยากไปต่อหรืออยากจบ อยากจบมาง่าย อยากจบก็คือจบเลย แต่ถ้าอยากไปต่อ คุณก็ต้องถามตัวเองต่อไปว่า แล้วจะแก้ปัญหาอย่างไร ถ้าสมมุติว่ากลับมาคุยกัน กลับมาคบกันเหมือนเดิม ปัญหาเก่าจะเกิดขึ้นไหม มีทางแก้หรือเปล่า ถ้าคุณมั่นใจว่าปัญหาเก่าเกิดแน่และยังไม่มีทางออก คุณก็ต้องวนกลับมาคำถามเดิมว่าแล้วเราจะไปต่อหรือเปล่านะคะ อันนี้ก็คนที่จะตัดสินใจได้ มีแต่ชาวราศีกันย์เท่านั้นนะ แม่หมออ่านตามหน้าไพ่เล่าสู่กันฟังเพื่อที่จะให้นำไปประกอบการตัดสินใจ นะคะ ดูเป็นแนวทางเท่านั้น เป็นกำลังใจให้ชาวราศีกันย์ทุกท่าน โอกาสหน้ากลับมาเจอกันใหม่ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ